อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย มาจัดหน่อยสาวบาร์ครับผมมารอบนี้ทุนหนักเหมือนกันนะ ต่อจากสาวถ้ำเมื่อกี้ เก็บเล็กผสมน้อยนะ โอเคก็ 2,100 นะ ได้มาก็มาจัดเกมนี้ต่อเลย ไม่รู้ว่าจะรอดไหม อยากจะมาแบบ จัดหนักกับเกมนี้ ผมตั้งใจว่าจะ ซื้อนะ ซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอ ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน สำหรับเกมนี้ จริงๆรอบก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นแล้วมัน ก็พอไหวนะ แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ยังไงสวยครับ ขอซื้อเลย ไม้แรก600ครับผมไปครับ จะเป็นยังไง สวยดี มาดิครับ อุ้ย โอ้ย เอาวะ เงียบครับ อุ้ย คิวมา เครู้เรื่อง ป้าบเอาให้900 เอาดี วันนี้เป็นวันของเราครับผมเพื่อน เอ้ย มาหน่อยมาอีกนิด แค่10ครับ โอเค ถือว่าเปิดมาได้ดีนะ 1,105 บาทเพื่อน อ่ะ bet 10เลยแล้วกัน เอาสิ combo ครับ K ครับ โอ้โห หน้าสวย โอ้ย โอ้ย free game นะ อีกหนึ่งครับ ขอ ปาร์ต แต่ก็ค่อนข้างที่จะเข้ายากเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ มาดี ยังไง อ่ะ ขอขึ้น bet เลยแล้วกันนะ ยังไงครับ คิวได้ สวย โอ้ย หน้าอย่างสวย อ่ะ ขอไปเลยครับ มาทรงดีนะ มาทรงดีนะ มาครับ ยังไง มาดี เคได้ สวยครับ ยังไง อุ้ย เอ้ย มาครับ scatter ดูซิว่ารอดไหม อันนี้ขึ้นโดดเลยนะ ขึ้นโดดเลย เอาสิ ยังไงครับ ขอ combo ครับ ปาด เอาสิ เอาวางเชื่อม มาดีครับ เคได้อยู่นิดนึง ป้าบ ดูหน่อยว่าซื้อเท่าไหร่ อู้ อู้ อ่ะ ไปเลยครับ สาธุ <laughs> โหดร้าย วันนี้มาโหดของจริงครับ มาครับ คูณไม่ดี ทำไมไม่คอมโบวะ วันนี้ขอจัดโหดกับเกมนี้ สวยครับ ขออีก สวยครับ คอมโบมาอีก อ้าย ลุ้นนะ เพราะว่าเราซื้อเยอะเลย <laughs> โอ้ย อย่างเงียบ อือหือ ขอเถอะ เกินต้าน ครับ โอ้ย อ้าย10 คิว โอเคมา10 คิว โอ้ย อย่าทำฉัน เอ้ย อย่าทำฉัน มาดิ อย่าทำฉัน อย่าตี โอ้ย อย่าทำฉัน เอาสินิดนึง เอาว่ะ ขอเถอะ โอ้โห ใจจะขาด เท่าทุนนะ เท่าทุน ขาดนิดนึง โอ้โห ไม่ได้กำไร แต่ว่ามัน ขาดนิดนึงนะ ขาดนิดนึงเพื่อนๆ <laughs> สนุกว่ะ ลุ้นอยู่ว่าจะรอดไหม โอเค เราไปต่อดีกว่านะ เราไปต่อดีกว่า โอเคครับ เอาดิ มาดิ คอมโบนอกแตกนอกมา สาวบาวของเรา ยังไง เอาวะ10 ปัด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  พอได้ลุ้นนะ เข้าให้สักทีเถอะนะ ไม่ได้ลุ้นบ้างเหอะ <laughs> อย่าให้ได้ซื้อเยอะเลย อู้ มาดิ โอ้โห คน มาดิ วายเชื่อม มาอีก กลัวมาก ส่งอย่างดีตอนแรกอะ ขอนะ ขอแตกนอกครับ มาดิ ขอแตกนอก ยังไง เอ้ย เจ็บใจ มาครับ อือหือ มาดิ โอเคครับ อือหือ กันใจมาก ขอเถอะ แตกนอกสักที <laughs> เราจะแบบ วันนี้เราจะแบบซอฟซอฟ ซอฟซอฟ อื้อหือ เอาสิครับ โอ้ย มันไม่มีฟรีให้เลยนะ มันไม่เข้าเองนอกจากจะซื้ออะ ผมไม่ซีเรียสนะ วันนี้ผมจะใส่กับเกมนี้ แบบลงตัว ไม่เข้า ขอทีนึง เข้าสักทีแบบ ให้เราได้ชื่นใจนะ ที่โดยวิธีเราไม่ต้องซื้ออะเพื่อนๆผมชอบมาก โอ้ย จักอีหยัง เอาดิ โอ้ย ยังไงครับ มาครับ ร้อยเชื่อมสองสาม เอาดี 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 <laughs> เล่นจนเป็นบ้า เฮ้ยจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิสวยครับ เอครับ ปาร์ต เงียบ ตัวแพงๆดอกใหญ่ๆหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ขอตัวแพงๆดอกใหญ่ๆนะครับ มาดี ยังไงนิดนึง อื้อหือ จะต่อให้อีกสักนิดก็ไม่ได้ ซื้อพอเท่าทุนนะ มันไม่ได้ถึงกับกำไรเยอะ อะไรขนาดนั้น คอมโบไม่ค่อยดีเลยเกมนี้ ขอเปิดออโต้นะเพื่อน 30 ไม้ไป ไม่พอ พอไม่พอไม่รู้แต่ว่า จะเปิดทุกครั้งคือ 30 ไม้ เผื่อฟลุกครับ ยังไง ปาด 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 อยากจะทุบโต๊ะ เอาว่ะ ยับครับ เอา มาหน่อย ขอร้อง ขอร้อง <laughs> โอ้ย จัก ทุกคน เรายังพอมีหวังใช่ไหม ปาบ เรายังพอมีหวังนะ หรือเปล่า สวยครับ มา จัดมาหน่อย จัดมาหน่อย อ้าย อือหือ อือหือ โอ้โห ไม่รอดครับ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราจะ เอาสิ เอาสิ อือหือ สองหมุน เอ้า ไม่ลดนะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมใส่ยับมา ยับเลย ยับเยิน 0.00 เลขสวยมาก โอเค <laughs> ก็เกมนี้ก็ทำใจแล้วแหละ แต่ว่าอยากรู้ อยากลอง อยากจัดเท่านั้นเองนะ ก็โดนไป 2,000 จริงๆก็ขาดทุนนะ ได้จากสาวถ้ำมาลงเกมนี้พอไม่รอดนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว เรามาจัดกันใหม่ในรอบหน้าเนาะ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไร รอบนี้ผมตั้งใจแหละว่าจะมาสำหรับเกมนี้นะ ทุนหนักเลย จัดหนักเลย แต่ว่ามันไม่รอดไม่เป็นไร เดี๋ยว ค่อยมาเล่นใหม่ เอาเป็นว่ารอบนี้ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ